สวัสดีครับผม JUMBOH Guitar Fire กันนะครับโอเคครับผมนะก็ถึงคิวของเจ้า MIDI กันบ้างแล้วกันนะครับโอเคมาดูว่าเจ้า M-Vave MK-300 นะครับต่อ MIDI แล้วจะได้กี่เสียงแล้วก็กระตุกไหมอะไรไหมอย่างไงไหมนะครับโอเคอันดับแรกนะครับเราเริ่มที่ตัว MIDI ก่อนเลยผมใช้เป็น Mooer นะครับ Mooer MIDI นะครับก็คือจะมีสาย MIDI out ตรงนี้นะครับเสียบเข้าไป MIDI ตรงนี้ได้เลยจะมี 1 ช่องนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลยคือต่อแล้วเล่นได้เลยอะนะครับ โอเคแล้วที่ของ M-Vave เนี่ยนะครับเขาจะมีโหมดนะครับก็คือโหมดเป็น preset list ตรงนี้นะครับทำยังไงก็คือกด 2 ปุ่มกลางพร้อมกันไม่ต้องกดค้างนะครับกดแค่ทีเดียวแบบนี้เห็นไหมมันจะเด้งมาปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเจอหน้าจอกันแบบนี้เดี๋ยวให้ดูหน้าจอก่อนตรงนี้นะครับก็คือจะเป็น preset ตรงนี้เห็นไหมครับขึ้นลงอันนี้เป็น up down ถูกไหมครับแล้วก็อันนี้เป็นอะไรเป็นพวกตัว control ต่างๆ control A control B คือคุณจะสามารถที่จะ boost overdrive หรือตั้งตรงนี้เป็น tuner delay tap tempo อะไรก็ได้หมดนะครับเข้าไปตั้งได้ข้างในนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงว่าเอ๊ะ ถ้าต่อ MIDI แล้วมันจะได้กี่เสียงโอเคเรามาเริ่มจากตัวเขาก่อนเลยนะครับโอเคกดปุ่ม2ปุ่มกลาง นี่พร้อมกันแบบนี้นะครับก็จะเข้าสู่โหมด preset list นะครับ ขออนุญาตเปิดเสียงดังๆนิดนึงนะครับ preset list อันนี้เป็นเสียงที่ได้จากโทรศัพท์เลยนะครับเป็นเสียงจากกล้องโทรศัพท์นะครับ อันนี้เป็นเสียงที่ผมไม่ได้ set up นะครับคือเป็นเสียงของโรงงานแต่ว่าอยากจะทำให้ดูว่ามันกระตุกหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแล้วกันนะครับโอเคต่อมานะครับ ตอนนี้เราอยู่ preset ที่45นะครับ45แล้วก็ไป46จะไล่ไปแบบนี้เลย47 48แบบนี้เขาค่อยเหยียบไป อันนี้เล่นอยู่นะ เฮ้ยถือว่าได้เลยนะเอฟเฟกต์ราคา 4,000 บวกลบถือว่าได้เลยนะ ความเสถียรขนาดนี้ มาดูที่ตัว MIDI นะครับ ตัว MIDI นะครับมันก็แล้วแต่เราจะตั้งนะครับอันนี้ผมตั้งไว้ที่ U ที่6นะครับ มันก็จะตรงกับเลข49นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าตรงนี้มี45 46 47 48นะครับก็คือเลข preset นะครับ48แล้วใช่ไหมไอตัวนี้เป็น49เห็นไหมครับ อันนี้50 51 52 53 54 55 56นั่นหมายความว่าในหนึ่งหน้าเนี่ยคุณได้12เสียงโอ้โหแม่เจ้าจะคุ้มไปไหนวะเนี่ย12เสียงครับคุณไม่ต้องแทบจะไปโอ้โหเพลงหนึ่งคุณใช้ถึงหรือเปล่า12เสียงถูกไหมโอ้โหนี่เป็นงานประกวดเลยเนี่ย12เสียงอันนี้คือเสียงโรงงานนะผมไม่ได้ตั้งนะครับต้องบอกก่อนนะครับ อันนี้แต่ผมให้ดูว่า มันแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะมันคือมันเสียบเนี่ยตัวผมก็คือต้องบอกก่อนนะไม่ได้ทำอะไรเลยคือเสียบตัว MIDI แล้วก็แค่นี้เองมันรันของมันเลยนะครับ อาจี้ไม่ดูเลย เนี่ย คือแบบไปเลยนะตัวมันเองก็เหมือนกัน เห็นปะคือแบบไปเลยอ่ะโหเอฟเฟกต์ขนาดนี้ราคาแค่นี้แล้วทำได้ถึงแบบโอ้โหผมบอกได้เลยครับคุณภาพเนี่ยนะครับ ความเสถียรเนี่ยโอ้โหมันโอ้โหไม่อยากพูดไปเดี๋ยวจะดราม่าแล้วอ่ะมันเลยราคามันแล้วอ่ะนะครับโอ้โหทำออกมาแบบตีตลาดดีมากนะครับเนี่ย นะจิ้มให้ดูเลยนะคุณผมจิ้มให้ดูเลย ความเสถียรของมัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัว MIDI ก็ขึ้นอยู่กับของคุณด้วยนะว่าคุณใช้ของอะไรอย่างไงคุณก็ต้องตั้งค่าตรงนี้อีกทีนะครับเนาะพวกโปรแกรมต่างๆอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าผมใช้เป็นระบบ preset นะครับ ผมจะไม่ใช้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ บางคนเล่น โซโล่แล้วอยากจะมี boost delay หรือว่าเพิ่ม reverb อะไรเงี้ยคือผมตั้งไว้เป็น preset เลยอย่างนั้นนะครับผมจะอาจจะไม่ได้ชอบแบบนั้นเพราะว่า มันยุ่งยากมันไม่คือต้องบอกก่อนว่าสมมุติถ้าคุณร้องเพลงเนี่ยแล้วคุณจะมัวพะวงเอ้ยไหน reverb ว่าไหนอะไรยังไงคือเหมือนประมาณพี่เสกโลโซเลยคือกดเสียงไหนแม่งเป็นเสียงโซโล่นั้นเลยอ่ะไม่ต้องมาคิดอะไรมากเลย <laughs> ประมาณนั้นนะครับต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับ สมมุติเนี่ย เสียง clean อยู่ เป็นเสียงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือตั้งเป็น preset นั้นเลยต้องบอกก่อนนะผมใช้ระบบ preset นะแต่ถ้าคุณจะใช้ระบบก้อนก็มันก็สามารถตั้งได้นะครับเข้าที่ global นะครับมันก็มีให้เลือกนี่เห็นไหมไปที่ MIDI นะครับแล้วก็มันจะมีค่า CC หรือค่า PC ต่างๆคุณก็กดเข้าไปดูได้เลยเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับตรงเนี้ยใครที่ใช้นี่ใจเย็นๆผมเตรียมมาแล้วนะครับผมเตรียมมาแล้วครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า มันแล้วแต่ว่าเราจะอยากใช้อะไรนะแต่ถ้าผมเจอ MIDI นะผมใช้ MIDI จบกว่าเยอะเลยเพราะว่าอะไรหนึ่ง MIDI ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยคือ match เลยอะคือบอกตรงๆนะผม ที่จะอัดคลิปให้คุณดูเนี่ยนะครับ ผมเอามาถึงเนี่ยผมต่อแล้วผมก็อัดเลยนะ ผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะครับใน CC อะไรไม่ได้คือไม่ได้ไปยุ่งเลยคือมันเป็นระบบ preset ของมันเลยเนี่ยผมกดได้เลยไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยต้องบอกก่อนนะครับแต่ถ้าคุณไปตั้งกับพวก ช็อกโกแลตพวกอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวต้องลองดูว่าตัวนี้เขาเชื่อมต่อบลูทูธอย่างไงนะครับอันนี้คือเราสาธิต MIDI ให้ดูก่อนครับว่ามันเป็นยังไงแล้วมันใช้งานอย่างไงแล้วก็ ความง่ายความสะดวกของมันนะครับ ตัวบลูทูธก็มีนี่ตัวบลูทูธแต่เมื่อคืนผมลองต่อแล้วนะไม่แน่ใจว่ามันแบบ มันไปหรือเปล่านะครับ ผมลองต่อดูแล้วมันยังไม่ไปนะ ยังไงลองดูอีกทีนะครับเดี๋ยวไม่แน่อาจจะต่อในคอมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมขอศึกษาก่อนเพราะว่าผมก็เพิ่งได้ของมาเพราะว่าตัวนี้เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวผม ศึกษาแล้วเดี๋ยวผมทำคลิป นะฮะอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนี่ย <laughs> ให้ทุกท่านได้รับชมกันเนาะ นะครับ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว MIDI แต่ถ้ามี MIDI ใช้ MIDI เถอะ MIDI ง่ายสุดแล้วคุณไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยอ่ะ คือคุณจะใช้ MIDI อะไรก็แล้วแต่เนี่ยขอให้คุณเสียบสาย MIDI เนี่ยนะครับแค่นั้นเอง นะครับเนี่ยปึ๊กปึ๊กปึ๊กเนี่ยจบเลยเห็นไหม ปึ๊ก จบไม่ต้องทำอะไรแล้ว เห็นไหมครับไปเลย เห็นปะ อันนี้เสียงในโรงงาน ถ้าผมจะกดสองเสียงนี้เอาเสียงแตกเลยแล้วกันเสียงคีนไม่ค่อยมีปัญหาเอาเสียงแตก เห็นไหมผมกดแล้ว เห็นปะเฮ้ยแบบเปลี่ยนได้แบบดีเลยอ่ะนะครับนะโปรแกรมเขาอาจจะตัวพวกนี้อาจจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ก็เลยแบบว่าเปลี่ยนได้ง่ายอะไรเงี้ยนะครับมันจะไม่เหมือนพวกรุ่นใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะครับ มันเวลามันเปลี่ยน preset ทีใช่ไหมแน่นอนว่ามันจะหน่วงๆนะครับตัวนี้ทำออกมาได้ โหได้คุ้มค่ามากและการหน่วงอะไรพวกนี้ผมบอกได้เลยครับผมเล่นมาหมดทุกยี่ห้อเอฟเฟกต์ในประเทศไทย คุ้มจัดจริงๆมีเงินจัดไปเถอะนะครับจัดไปเล่นเถอะนะครับ โอเคง่ายเลยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับนะอันนี้คือในแบบฉบับของผมนะต้องบอกก่อนนะครับ คือหลายๆคนก็อาจจะไปตั้งข้างบนเนี่ยไว้เป็นก้อนก็ได้นะครับมันสามารถตั้งได้นะมันสามารถจะตั้งข้างบนเนี่ยเป็นก้อนเป็น boost อะไรก็ได้นะถ้าคุณแบบว่าอยากจะใช้ตัว foot switch เนี่ยทั้งหมด8อันเลยก็ได้แล้วก็วางแบบนี้ก็ได้เนี่ยนะครับวางแบบนี้แล้วข้างบนเนี่ยเป็นตัวตัดเปิดปิด delay เหมือนพวก Effect Line 6ก็ได้นะครับเหมือนพวก Pod HD 500X สมมติตรงนี้เป็น Stomp ถูกไหม ตรงนี้เป็นอะไรเป็นModulation ตรงนี้เป็น Reverb ตรงนี้เป็น Delay อะไรอย่างเงี้ยมันสามารถทำได้นะครับเดี๋ยวว่างผมจะทำคลิปนะครับอธิบายว่ามันตั้งค่าอย่างไงให้อีกนะครับอันนี้คือคร่าวๆก่อนเพราะว่าโอ้โหตัวนี้บอกได้เลยว่าคุณสมบัติโคตรเยอะครับคุณ <laughs> เยอะจัดโอเค เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า รีวิวกันแบบเรื่อยๆเลยนะครับโอเคครับผมนะจัดไปครับ ก็อย่าลืมอุ้ยลืมเกือบลืมเลยฝากร้านด้วยนะครับใครสนใจไฟล์เสียงของ JUMBOH Guitar Fire เพียง 999 บาทนะครับจัดไปเลยนะครับนะมีเพียบแน่นอนแอมนอก IR นอกรวมไปถึง Distortion นอกแล้วก็ OD นอกต่างๆรวมไว้ในนี้หมดแล้วโอ้โหบอกเลยโคตรคุ้มนะครับก็ ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0831655688 แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับร้านอยู่รังสิตคลอง 1ยินดีต้อนรับจัดไปครับ